สวัสดีค่ะ สุภัตตาชาวกงจักรนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาฬสินธุ์เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังทราบกันดีค่ะว่าวัชพืชถือเป็นศัตรูพืชสำคัญ ที่มีผลต่อผลผลิตและคุณภาพของมันสำปะหลังเป็นอย่างมาก วันนี้กรมวิชาการเกษตรมีแนวทางในการจัดการวัชพืชแบบผสมผสานมาแนะนำทุกท่านค่ะ 1. การใช้วิธีเขตกรรมนะคะ โดยการใช้ผัน3เพื่อไถตากดินไว้ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ เพื่อที่จะให้วัชพืชในดินงอกขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นทำการไถพรวนด้วยผาน 5 หรือผาน 7 ก่อนการยกร่องปลูก ซึ่งวิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่จะช่วยลดปริมาณวัชพืชที่สะสมอยู่ในดินได้นะคะ 2. การใช้แรงงานดายหญ้า และ 3. การใช้รถไถพรวนดิน ทั้งสองวิธีการเป็นการกำจัดวัชพืชในระยะ 1 เดือนหลังวัชพืชงอก ซึ่งทั้งสองวิธีไม่ควรใช้หากในแปลงมีหญ้าแพรก หญ้าคา หญ้าแห้วหมู ผักปาบ หรือผักเบี้ยหิน เพราะจะเป็นการแพร่ขยายพันธุ์ของวัชพืชดังกล่าวมากขึ้น 4. การใช้สารกำจัดวัชพืช สามารถใช้ได้ทั้ง 3 ระยะ คือ ระยะที่ 1 การใช้สารกำจัดวัชพืชพ่นก่อนไถตากดิน สารที่แนะนำคือไกลโฟเซต เพื่อกำจัดวัชพืชข้ามปี วัชพืชเถาเลื้อยที่งอกจากหัว หรือเหง้าใต้ดิน โดยหลังพ่นไกลโฟเซตต้องปลอดฝน 4-6 ชั่วโมง และทิ้งไว้ 10-15 วันก่อนไถ เพื่อให้สารดูดซึมไปกำจัดหัวหรือเหง้าใต้ดิน การใช้สารกำจัดวัชพืชระยะที่ 2 เป็นการใช้สารคุมวัชพืชก่อนงอก ซึ่งควรมีการประเมินวัชพืชในแปลงก่อน ว่าเป็นวัชพืชใบแคบหรือใบกว้าง ถ้ากรณีส่วนใหญ่เป็นวัชพืชใบแคบ ควรใช้สารเดี่ยวลำดับที่ 1-4 ถ้าส่วนใหญ่เป็นวัชพืชใบกว้าง ควรเลือกใช้สารเดี่ยวลำดับที่ 5-7 แต่ถ้าในแปลงพบทั้งวัชพืชใบแคบและใบกว้าง แนะนำให้ใช้สารกำจัดวัชพืชแบบผสมลำดับที่ 8-14 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมวัชพืช การใช้ยาคุมวัชพืชเพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุด แนะนำให้พ่นก่อนวัชพืชงอก ในขณะที่ดินมีความชื้น เพราะถ้าดินแห้งเกินไป เมล็ดวัชพืชจะไม่งอก สารกำจัดวัชพืชที่พ่นไว้จะสลายตัวก่อนวัชพืชงอก ทำให้ไม่สามารถควบคุมวัชพืชได้ โดยควรพ่นสารคุมวัชพืชเลยหลังจากปลูกไม่เกิน 2 วัน หากพ่นช้าเกินกำหนดจะไม่ได้ผล ยกเว้น สารกำจัดวัชพืชฟูมิออกซาซิน ที่พ่นได้ที่ระยะ 1-5 วันหลังปลูก ในพื้นที่ดินร่วนใช้อัตราการใช้ปานกลาง ส่วนในพื้นที่ดินทรายควรใช้อัตราต่ำ โดยใช้น้ำ 80-100 ลิตรต่อไร่ เพื่อป้องกันอันตรายจากสาร หลังการพ่นสาร 1 เดือนไม่ควรเหยียบย่ำในแปลง หากต้องการใส่ปุ๋ย ควรเจาะใส่เป็นหลุมระหว่างต้น แล้วฝังกลบ ห้ามใช้รถไถพรวนโคลน เพราะยาคุมที่เคลือบหน้าดินไว้จะหายไป ทำให้ประสิทธิภาพในการควบคุมวัชพืชลดลง วิธีการพ่นยาคุมหญ้า ควรพ่นให้ละอองของสารคลุมหน้าดินได้อย่างสม่ำเสมอ และไม่ส่ายหัวฉีดไปมา หากพ่นอย่างถูกวิธีจะสามารถคุมวัชพืชได้นาน 2-3 เดือน ทั้งนี้หากมีการพ่นโดยส่ายหัวฉีดไปมา จะมีวัชพืชขึ้นตามแนวที่ละอองของสารไม่ตกบนผิวดิน ประสิทธิภาพของการคุมวัชพืชจะลดลง การใช้สารกำจัดวัชพืชระยะที่ 3 คือการพ่นหลังปลูกมันสำปะหลัง 30-60 วัน สารกำจัดวัชพืชที่แนะนำได้แก่ กลูโฟซิเนต ใช้พ่นบริเวณที่มีวัชพืชหรือพ่นทั้งแปลง โดยใช้อุปกรณ์ครอบหัวพ่น และกดหัวฉีดให้ต่ำ เพื่อป้องกันละอองของสารสัมผัสกับต้นมันสำปะหลัง หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดการวัชพืชในมันสำปะหลัง สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ